ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2ครับ แล้วก็ชุดที่3ครับเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <coughs> พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับดวงโดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ work มากพอตัวเราไปที่สวยนะครับขอเพียงแค่คุณนะครับถ้าในเกือบทุกด้านนะครับถ้าอยากให้ดีขึ้นนะโดยรวมดีมากพอตัวเลยครับและถ้าคุณนะครับอยากให้ดวงของคุณทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องเป็นคนมีธรรมะครับอยู่ศีลห้าครับและไม่เอาแต่ใจตัวเองครับแล้วก็มูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมารนิ่งครับโดยเฉพาะไอ้ไข่นะครับแล้วทำจิตใจให้ flow ครับรับรอง work โคตรมากพอตัวเช่นเดียวกันครับโดยรวมก็ถือว่าไปได้สวยเนาะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดสองนะครับเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มันมีโอกาสไปที่สวยแล้วก็ work มากนะครับโดยเพราะการเงินโชคลาภการงานก็ดีนะโดยรวมก็เกือบทุกด้านก็ดีมากสุดๆเลยครับขอเพียงแค่คุณภาพลักษณ์ดีหน่อยทำอะไรรอบคอบครับเป็นคนดีศีลห้าครับรับรอง work ที่สุดเช่นเดียวกันครับ มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่ เลือกไพ่ชุดสามนะครับโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ไปได้สวยแล้วก็ work สุดๆไปเลยนะจ๊ะ ขอเพียงแค่คุณนะครับวางแผนเป้าหมายคุณให้ดีครับทำจิตใจให้เข้มแข็งครับศึกษาบทของเป้าหมายให้ดีครับรับรอง work แน่นอนเรา work สุดๆครับและดวงช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่มีการเงินการงานและต่างการเดินทางไกลแล้วก็การมีนาฬิกาที่สูงพอควรโดยรวมก็ work จริงๆครับก็ ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับก็ จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์ตีให้นะครับว่าดวงชะตาประจำวันนี้นะครับระหว่างชุดที่1 2หรือ3ไม่ดีสุดจะขอตีไปให้ชุดที่3เด่นสุดนะครับเพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยละครับ แล้วก็มีแต่ไพ่ใหญ่แล้วไพ่เสียไม่มีเลยครับก็แค่นี้แล้วกันนะครับก็ขออนุญาตจบลงแค่นี้ครับด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เจียของหมอดูนี่ สวัสดีครับ